อุ้ยวันนี้แขกรับเชิญของเราอัดแน่นมากเลยอะมีแขกรับเชิญอีกวงหนึ่ง
ฮะ
ครับ
มารอแล้วแล้ววงนี้เนี่ยนะเขามาพร้อมกับเพลงชิลๆของเขา
ครับ
บอกว่าเหมาะมากสำหรับใครที่มีรักแล้วต้องรอคอยกับเพลง I'm always waiting for you กับวง
อืม
LEMONY ค่ะ
มีบางเวลาที่เรานั้นเหงาใจ ต้องการสักคนอยู่ข้างกายรู้ว่าเธอนั้นมีอยู่ ฉันก็ยังต้องการอยู่ ต้องการสักคนที่เข้าใจ มาเติมในส่วนที่หายไป ก็หวังว่าคงมีสักวันวันนั้นที่เราได้พบกันสักที ยังรอคอยเธออยู่นะ คนที่รออยู่หนใด ยังเชื่อว่าสักวันคำอธิษฐานจะเป็นจริง Oh, no, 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 no ยังคงเชื่อในความรักจริงแม้จะไม่เคยเจอของจริงไม่รู้ต้องรอถึงเมื่อไหร ฉันก็ยังคงมั่นใจ คนเราได้เกิดมาคู่กันเป็นร้อยล้านปีหมื่นแสนวันแค่เพียงเราได้พบกัน ฉันสัญญาจะรักษาใจเธอ ยังรอคอยเธออยู่นะ คนที่รออยู่ ได้ ยังเชื่อว่าสักวันคำอธิษฐานจะเป็นจริงอยากเจอเธอ เธออยู่ไหน Are you looking for me เธอยังรอกันใช่ไหม เชื่อว่าสักวันคำอธิษฐานคงเป็นจริง I'm always waiting for you.
Na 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 na.
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดี
มาเร็วมาเร็วมา
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รวมตัวกันมารวมตัวกันนี่จากสนามหลวงเมลเซก
มาเลย อ่า
แนะนำตัวกันนิดนึงสิครับ
ใครเป็นใครครับ
ตื้อดือดือเชิญจ้ะ
อ่าติดหูติดหู
สวัสดีครับ
แปลว่าประสบความสำเร็จอ่า
เออ
ชื่อเอฟ LEMONY ครับเล่นเบสครับ
ครับ อ่า
เบสโอเค
ครับ สวัสดีครับ ชื่อทีมครับ ร้องครับ
ค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
ชื่อแรกครับ เล่นกีตาร์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ชื่อแชมป์ครับ ตีกลองครับ
เอ
ครับ
อเพลงพูดถึงเพลงนี้หน่อยสิคะ
อืม
เห็นบอกว่ามาจากชีวิตจริงของสมาชิกในวงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อุ้ยหันหันกันใหญ่เลยตอนนี้ไม่รู้ใครแล้วตอนนี้
เออ
ครับผมก็ก็คือเพลงนี้เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชื่อว่า
เออ
Why Don't I นะครับ
ค่ะ
ครับ
เพลงที่พูดถึงการรอคอยที่จะ
ค่ะ
อืม
เจอ ใครสักคนหรือว่าเจอสิ่งที่เราแบบตามหามานาน
จ้ะ อ่ะฮะ
คือบางคนแบบอาจจะรออะไรอยู่แล้วแบบ ไม่เจอสักที
ใครใครใคร
ใครรอ
ใคร
ทุกคน
ทุกคน
อ๋อทุกคน
ทุกคนต้องมีประสบการณ์นี้เนาะ
เ
เอ
ครับผม
อเออเออเออ
ออกำลังเฝ้ารอไม่ได้บอกพูดถึงเรื่องราวของความรักอย่างเดียวถูกปะ
ใช่ครับใช่ครับ
เฝ้ารอสิ่งที่เราแบบว่าความฝันของเราอะไรอย่างนี้ก็ได้ถูกไหมครับอ่า
อ๋อ อ่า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 
แต่แนวเพลงน่ารักมากเลยอ่ะ
เนาะ
ขอบคุณครับ
จริงตีดีด
ครับ
อันนี้นี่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 
ีตี ดีดีอ่ะ
เอาละเอาละเดี๋ยว
เฮ้ยมันน่ารักมาก
วันนี้จะฮัมทั้งวันนะเดี๋ยววันนี้
น่ารักอ่ะเออ
เออเออเออ
เออ
เป็นเป็นแนวเพลงอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เป็นป๊อปอินดี้ป๊อปครับแบบที่พวกเราชอบอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ อินดี้ป๊อป
อ่า
เน้นความสนุกสนานก็
อืม
เน้นความสนุกสนาน
เน้นความสนุกสนาน
ใช่ครับ
เออเห็นว่า เอ็ม วี นี่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเหรอฮะ
ครับผมเป็น
เล่าให้ฟังนิดนึง
คือผู้กำกับเราครับพี่อาร์มเขาดูเคยดูหนังเรื่องอะไรประมาณนี้ครับเกี่ยวกับเอเลี่ยนอะไรมะนาวต่างนุษมนุษย์ต่างดาว
ครับ
อ่
เออ
เขาก็เลยแบบว่า
า
มาพูดให้พวกเราฟังว่าเออเรื่องราวมันจะเป็นประมาณนี้
ทำไมเราเลือกไปคอยตามเขาล่ะคะ
คือเรา แบ่งหน้าที่กัน
อ่า
มุมเราเป็นมุมคนทำเพลงก็คือทำเพลงแบบฝั่งภาพก็คือฝั่งภาพก็แยก
จ้ะ อ๋
ครับ
กันครับผมก็เลยออกมาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตามหา
อ
มนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า
ก็คือเนื้อเพลงก็คือตกลงรอมนุษย์ต่างดาว waiting for you อันนี้
ครับผมก็รอสิ่งที่เราเชื่อแล้วกัน
อ่
ครับ
ว่ามันมีจริงแล้วเราจะจะได้
า
เฮ้ย
เจอ
อันเนี้ยมันเป็นการตีความเพราะพูดถึงมนุษย์ต่างดาวเนี่ยหลายๆคนบางคนก็บอกว่ามันไม่มีจริงแต่
เนอะ
บางคน
เออ
สมมุติว่าเออบางคนก็เชื่อบาง
ก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะ
เนี่ย
คนก็ไม่เชื่อถูกป่ะเหมือนกันเหมือนบางทีเราพูดถึงความฝันของเราบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยความฝันของเธอมันเป็นจริงไม่ได้หรอกถูกป่ะแต่ถ้า
เออ
อ๋อ
เราเชื่อวันนึงมันอาจจะเป็นจริงก็ได้
เออ
หรือเราพูดถึงรักแท้
อ๋อ
เออ
มันมีอยู่จริงหรือเปล่า
มันเป็นไปไม่ได้หรอกเออแต่ถ้าเราเชื่อวันนึงเราอาจจะเจอ
อ่า
เออ
อ้ายดีจังเลยอ่ะ โอเคปะ
ครับโอเค
พี่สรุปโอเคปะ
ถูกต้องเลยครับ
นี่คือนุ้ย LEMONY
ตื้อดื้อดื้อ
นะ
ใครจะไปชม เอ็ม วี นี้ไปชมที่ไหนครับ
ฝากหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากไปชมด้วยครับที่ Youtube ของสนามหลวงมิวสิกมีเพลงเราทุกเพลงเลย แล้วก็ติดตามข่าวสารก็ Facebook ของสนามหลวงมิวสิกพวกเรามีแฟนเพจด้วย
ครับ
อ่า
LEMONY ครับผม
แล้วก็
Insta
Instagram ก็ LEMONY Band ครับ
Instagram LEMONY Band
อ่า ติดตามได้ทุกผลงานเลยนะคะ
ครับ